ภาษาไทยนะ
บ้านเธอหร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 อนี่แหละ
ไหนวะ บางทีบ้านเธอเหรอ
บ้านเธอเหรอ
คนที่บ้านเธอต้องมองเราไม่ดีด้วย
เธอ เราไม่ดีด้วย เออ
โอเคถ่าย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 ต่อ
อ่าหายต่อหายต่อ ช่างช่าง
ช่างกลัวเรื่องนี้จริงๆ
กลัวเรื่องนี้
กลัวเรื่องบ้านเธอจะทำให้เราต้องเลิกกัน
ต้องเลิกกัน
เชดเป็นกูกูโคตรอาย
กลัวกลัวกลัว
กลัวมีแต่ความรักแตก
มันกินยาแล้วกินยาแล้ว
ไปแล้ว เออต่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 อ
และตอนนี้เขาเขาก็เตะบอลเสร็จแล้วนะเธอ
ไปบอลเสร็จแล้วนะเธอ
ก็ไม่ตอบอยาก
เขาดาวเขาดาวมาคิดมั่นนะเธอนะ
อ๋อ แต่ทำไมเหมือนกลายเป็นวันคิดมาก
โอ้
ยังไงไม่รู้
มุกด้วยมุกด้วย
มีมุกไหมวะ
เออเครียดด้วยมุกด้วย
ไม่ใช่คริส ไม่ใช่คริสต์มาสเลย
เลยแชทไปก็ไม่ตอบ
แชทแชทแชทไปก็ไม่ตอบสักที นี่มันสี่ทุ่มแล้วนะเนี่ย
ตกลงแม่งของขวัญวันเกิดหรือบ่นเหี้ยอะไรวะ
ทำไมไม่ตอบเป็นอะไร เมื่อคืนเธอก็เพิ่งนอนร้องไห้ วันนี้เขาทำอะไร ให้เธอเสียใจอีกนี่ ถ้ายังไงก็ตอบเขาหน่อยนะ ขาดเธอไม่ได้
วันนี้เป็นวันก่อนคริสต์มาสเราทะเลาะกันจำได้ เราจำได้ว่าเราทะเลาะกันความหมายน่ะเห็นไหมก่อนหน้านี้ทะเลาะกันว่าที่บ้านเขาอ่ะ ไม่ยอมไปส่งเขา
น้อย
โอ้
ที่บ้านเขาเลยแอนตี้เออเพราะเราทำไมไม่ไปส่งเขา
พอพอ เออทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ หน้าสุดท้ายน่ะเป็นวันที่เราไปเที่ยวด้วยกันนะ
เออ
นี่
เออ
เออ
ไม่ต้องเอาไว้ให้สุดท้ายเลยวะ
เออมีอะบี
เอ้า ก็ตามตามเวลาไงตาม
ทำไมอะ
โอ้
ธรรมดาระวังนะ
ตอนทำรายงานไม่ดีเท่านี้เลยเนี่ย
เออ
โอ้ยเอ้ยหัวดัว
พี่ถามว่า
ตอนทำรายงานวิศวะแม่งเรียกมุม
มัน มัน มันเคยทำหรือเปล่า
จำได้ไหมนี่วันอะไร นี่
โอ้
เราไปเที่ยวไหนมา
เออ
เออ
วันอะไรวะ
นี่วันอะไร
เป็นกูไม่เจออะไร
อ๋อ
เราไปเที่ยวมิโมซากันดู
อ่ะ
ดูรูปเหนียว
มีโมซาด้วย
เฮ้ยในรูปกูอะ
เขียนไว้ตลอด เขียนไว้ตลอด
เอ้ยกูมีด้วยเอ
เออเออ
อ
เอา
ไม่มีรูปเฟิร์นอ่ะ
นี่คือวันอะไร ก็เฟิร์นไม่ได้ไป
กูอ่ะกูไปด้วยอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ได้ไป
เออ
มีโมซา
ก็มันดูงาน
เออมึง
เออ
วันนี้วันอะไรนี่ วันนี้วันอะไรนี่
เออ
วันนี้เราไปกินกุ้งปลาเผาเออทำไมเราจะไม่มี
เออ
น้องต้าผาไม่ได้แดกอ่ะ
เราเก็บรูปไว้ตลอด
แล้วนี่เดีย
อันนี้อะไร
นี่เดีย
อันนี้พลอยหลับในห้องเรียนทำไมจำไม่ได้
โอ้ดับนี้เหรอ
เฮ้ยรูปคอยหลับกูก็มี
แล้ววันนี้ไปกินอะไร กินเซนทำไมจำไม่ได้
เออ
เราเลยบันทึกเป็นไดอารี่
เออ
เอาเปิดมาอีกวันนี้มีวันไหนจำไม่ได้อีก
อ๋อ
วันอะไรวะ
อ่า วันนี้ไปกินอยู่อะไร
วันไหนเนี่ยมันเนี่ย
บ้านไออุ่น บ้านไออุ่น ไปสั่งไอติม
ลายลายลายมีลายด้วย มีลายด้วย
เออ มีอะไรด้วยเขาบอกว่าอะไร
มีลายด้วย
เขาบอกอะไร ข้างในโรบินสันนะ
ไม่เราพูดเฉย
เออ อะไรเพื่อพระ
มันได้แหละ
วันนี้เราไปไหน ไปกินสตาร์บัค ตอนกลางคืนเราไปกินไหน ไปกินบ้านไออุ่นเออเป็นไงเป็น
จ้าเอาจ้าจ้าพี่ไม่ได้ว่าอะไร
พลอยเป็นคนที่
ไง
จ้า
โชคดีมากเนี่ยพี่จะบอกให้
เออ เก็บไว้ตลอด วันนี้วันอะไร เออ วันไปกินอะไรนะสวนหันษา
เสร็จของจริงยังอยู่
นี่สวนหันษา
ไม่เสร็จของจริงยังอยู่
จ่ายเท่าไหร่แปดพันกว่าบาทนี่แปดพันกว่าบาท
ขับสีแดงมาป่ะ
เออ ไปเลี้ยง
เงินเดือนครูน้อยกูเลย
เออ วันนี้วันอะไรทำไมจำไม่ได้ นี่ไปกินสตาร์บัคด้วยกัน
นี่มีพี่ต้นเมาด้วย
แล้วพี่ต้นเมาอยู่ยูบาร์
มีมีรูปพี่ต้นเผา
พี่ต้นเมาอยู่ยูบาร์ด้วย วันนี้ไปกินอะไรสตาร์บัคแล้วไปต่อสวนนั้นเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ยูบาร์คนละ
แล้วตาบักด้วยนะต่อสวนเที่ยอะไรด้วยนะ
เออ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลย
เฮ้ยไม่วันนั้นวันนั้น
มึงพอ
วันนั้นพี่ต้นไม่ได้บอกใคร
เขาอ่านเขาอ่านเดี๋ยวเขาอ่านให้
บอกใคร
หน่อยหน่อย
เออ มึงข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน
วันนี้เป็นวันแรกที่เราไปกินอะไรนะ
เอออย่างนั้นแหละ
อะไรนะ
อะไรนะ
ซูกิชิ
เออ
ซูกิชิปิ้งย่างนี่ดูรูปดูรูปนี่ดูรูปเลยดูรูปเลยเออ
โอเค ได้ได้ได้ ได้ได้
save ไปทุกวัน
เออ
วันนี้วันไหนซื้อตุ๊กตาให้
โอ้ยหมันไส้
เฮ
นี
หมันไส้
้ย
่ ซื้อตุ๊กตาให้ตัวแรกเดี๋ยวเขียนไว้หมดแล้วเออ
ไอ้เหี้ยน้ำตาจะไหลมา
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้พอ
วันนี้วันวาเลนไทน์
มึง
นี่
ตื่นมามันจะอายไหมวะ
เขาใส่เขาใส่อะไรนะอีเมลมาให้
เอาใส่บาทให้อย่างเงี้ย
เออ
แล้วส่งมาให้เป็นวันวาเลนไทน์เห็นไหมนี่เอ
เออ
แพงแพงตัวนี้น่ะ
อ
เฮ้ยหน้าหน้า
แพง
แพง
มึงหล่อเกินจริงป่ะวะ
หลอกเกินจริง เออ
อันนี้อันนี้อันนี้
วันนี้วันไปศูนย์เบนซ์เออ ไปซ่อมรถที่ศูนย์เบนซ์เออ
เออ เออ
เราเลยไปถ่ายรูปด้วยกัน
แล้วทำไมต้องซบแล้วทำไมต้องซบ
ไม่รู้
เออแล้วไม่ได้เปิดอ่ะ
อันนี้ข้ามไปแล้ว
เอ้า
อันนี้วันวาเลนไทน์อีกวันหนึ่งที่ให้ของขวัญเขา
เออ
เออ
เฮ้ยมึงพกมาสองปีแล้วเหรอวะ
อันนี้ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว
ไม่ใช่สองรอบเลยนะเว้ย
เอาสับผิดผิดคนละ
อันนี้เป็นกระเช้าผลไม้ให้ให้ให้บ้านเขา อันนี้เป็นอะไรนะเฟเรโร่ไหม
เป็นโล
เออเฟเรโร่ให้เขา
เอาทำไมไม่แบ่ง
ฮะ
ทำไมไม่แบ่ง
แล้วจะอ่านให้ฟังเลยวันวาเลนไทน์มีอะไรบ้างเนี่ย
ว้า
วันนี้เป็นวันเวลาวาเลนไทน์ปีแรกของชีวิตคู่เราอีอี
อีชีวิตคู่
โอ้
เออจำได้ไหมว่างอนแต่เช้าเลย ว่าแฟนทำไมไม่มาวันวาเลนไทน์เออ
แต่
ทำไมงอนไม่ให้ความสำคัญ เออ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ขอข้ามหน่อย
อยากให้มีวันพิเศษอยู่นะเออ
ขอข้ามขอข้ามหน่อยขอข้ามหน่อย
เขาเขาก็วุ่นวายอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรนะพี่
กูจำไม่ได้วะ
เอาข้ามข้ามข้าม
เออ
ข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม
เออ
เอาข้ามข้ามเอา
โอ้โห แม่งเล่มโคตรหนากว่าจะหมด
ข้ามข้าม
เอาเอาเอา
เออ
ยับหมดแล้วกว่าจะ
หน้าสุดท้ายได้ไหมหน้าสุดท้าย
วันนี้เป็นวันไป MBA
เออเออ
ที่เราแต่งตัวด้วยกัน
มึงเรียนไม่ได้เลย
วันนี้วันที่เราแต่งชุดไป MBA
เออเอาข้ามข้ามข้ามอันนี้มันอะไร
เอ อ วันนี้
เบนเบนเบนสรุปใช้เวลาทำเล่มนี้นาน
ทุกวันเลยอะ
เออ
แค่ไหน
หกเดือน เล่มนี้หกเดือน
รูดรูดมาสามปีครับ
เอ้ยขาดเลย
เออไม่ขาดไม่ขาดดูดูดู
ตายห่า
ขาดแล้วอ่ะ
โคตรหนา
เอาตายห่าแล้ว
เปิดแรงเลย
น้อยน้อยน้อยรับผิดชอบ
โอ้โอ๊ยตายตายโอ๊ยตาย
อ่า
น้อย
ตาย ตาย เป็นกูกูโคตรเกลียด ตายตาย
น้อยน้อยน้อยดูน้อยน้อยดูพอยน้อยดูสายตาพอย
โอ้
เดี๋ยวหน่อยหน่อยหน่อยดูสายตาพลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองเปิดตรงนั้นก่อน
มึงต้องทำเล่มหนาแล้วกรอบหนาแล้วขอบหนาแล้ว
เออกูว่าต้องขอบท้าแล้ว
เออ
ท้าย
โอเค ขอบคุณครับ
เครียดเลย
นี่คงเป็นประวัติของชีวิตเรา ในช่วงช่วงหนึ่งของเวลาของเรา เชื่อไหมว่าเรามีอะไรหลาย
กล้าพูดอีกเหรือ
ๆ อย่างที่ร่วมกันสร้างขึ้นมา เออ มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างก็เยอะ ผ่านอะไรมาก็มากมาย อาจจะมองแค่หกเดือน อาจจะมองแค่เสาร์อาทิตย์ที่เราได้เจอกัน แต่เราก็มีอะไรที่น่าจดจำอีกตั้งเยอะแยะ เพราะเองอาจจะไม่ได้อะไรนี่บันทึกต่อแบบนี้อีกแล้วนะ
เมา
คงเก็บความทรงจำไว้แค่นี้ เออ แล้วหลังจากนี้ขอให้เป็นรูปถ่ายของพวกเราที่เราได้ถ่ายด้วยกัน เอามาไว้แล้วก็มาคุยกันว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น ของขวัญชิ้นนี้ยอมรับเลยนะว่าใช้เวลาทำนานมาก
โอ้ยแต่ลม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 
เก็บมาทุกอาทิตย์ไม่ใช่แค่ก่อนวันเกิดจะมาทำแต่ทำมาเรื่อยๆ หวังว่าคงถูกใจนะเขาองเขาเขาเองก็คิดว่ามันน่าจะราคาถูกนะ
เอาเอง
เออ ตามภาษาผู้ชายเนาะจะมาทำอะไรที่นั่งเป็นไดอารี่ แต่ก็เพราะ
ผู้ชายไม่เคยทำอย่างนี้
พอพอพอ
เออ
คนอื่นเขาจะรู้
ไม่ใช่หรอกคือมันจบแล้วไง
แต่ก็เพราะเธอ เขาเห็นว่าเธอชอบอะไรพวกนี้ เลยตั้งใจทำให้เธอ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งของแต่เขาก็ให้อะไรเป็นมาสลับไปมา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาอ่านไม่ถูกวะ
วันเกิดขอให้มีความสุขสมปรารถนา มีอะไรที่ต้องการ ก็ขอให้ได้มา ให้มีชีวิตที่สบาย มีความรักที่ดีๆ มีความช่วยเหลือในทุกๆสิ่ง
มีความรักที่ไม่ดี
ดี ขอให้มี
เกาะไว้หน่อยเร็ว
ขอให้มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ขอให้เจอสิ่งดีๆ อย่าให้มีโรคภัยมาให้พบเจอนะ
ไม่ไม่อิจฉา
เฮ้ยอย่าร้องไห้เฮ้ยอย่าร้องไห้
โอ้ย
เฮ้ยบอกรักพลอยบอกรักพลอยรักรักพลอยนะเอาอย่างนี้เนี่ย
ก๊อฟก๊อฟ
กอดกอด
ก๊อฟ
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม
กอดกอดกอด
ก๊อฟก๊อฟ
หอมทำไมรักอยู่แล้วไม่ต้องแสดงออกให้เพื่อน
เฮ้ ยไม่รู้เว้ยไม่รู้เว้ย
ไม่ต้อง
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่ต้องให้แสดงให้เพื่อนๆรู้ก็รู้แล้วปะทู
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น รักพลอยไหมรักพลอยไหม
ไม่ต้องหอมก็ได้ เฮ้ย ไม่ต้องหอมก็ได้แหม
เออ
ไม่ต้องหอมก็ได้
หอมแก้มหน่อย
ยังไงก็รักอยู่แล้วแหม
ทุย
โอ้ยชาเว้ย
แล้วเราแยกย้ายบ๊ายบายมาถ่ายรูปกับทุกคนมามา